Themoonwitchery สวัสดีค่ะ คลิปสั้นๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะไปกันต่อได้ไหม หรือว่าต้องจบแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปต่อได้ไหม หรือว่าจะจบแล้วนะคะ 7 ดาบนะคะ อัศวินดาบ 5 ไม้นะคะ อัศวินไม้ ถ้าไฟเยอะมาก ราชาถ้วยนะคะ 7 ดาบคือ ราชินีเหรียญ ใต้สำรับเป็นราชาเหรียญ มีความเป็นคู่กันนะคะ จะไปต่อกันได้ไหม ไปต่อได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีความลับหรือว่าปกปิดอะไรแอบทำอะไรเกี่ยวข้องกับความมั่นคงการเงินก็ได้ ราชินีเหรียญคืออะไรเนี่ย The Magician หรือความลับของคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดถึง นึกถึงนะคะ ไม่หรือไม่ก็ยังคิดถึงนึกถึงอยากปรับความเข้าใจกับคุณนั่นแหละตัวเขาพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มีการแอบส่องแอบดูแอบตาม เพราะว่ายังอยากไปต่อคุณกับเขาเนี่ยมีความขัดแย้งทะเลาะกันเอาชนะกันค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเองเนี่ยยังมี passion กับคุณมากๆ แล้วก็ยังรักยังคิดถึงชอบส่องชอบดูอะแต่เขาอาจจะนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่นิ่งมาก แต่เขายังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อยากกลับมาหาคุณเพื่อให้ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้ไปต่อ จะไปต่อได้ไหม ไปต่อได้นะคะ เพราะว่าก็ยังมี passion อยู่ยังรัก ยังมีความรัก ยังมีความจริงจัง มั่นคง ยังอยากปรับความเข้าใจอยู่นะคะ ยังอยากไปต่อ แต่แค่มันติดที่ตรงคุณกับเขาชอบเอาชนะกัน ทะเลาะกันขัดแย้งกันแค่นั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ ถ้าตรงก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ คอมเมนต์ติชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ